ขณะนี้นะคะได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะ
ขอบคุณมาก
ท่านใดจะมอบนะคะแม่แจ้งได้นะคะ
ขอเพลงที่ธิดาภาค
เอพิดาพาซิต
ร้องเพราะมากนะครับเพลงนี้ร้องเพราะมากสุดตัวภาค
อ่ะเพราะมาก อืม
ภาคจะน่ารักนะนี่ถือว่ารักกันดีส่วนลูกหล่อ ทำอะไรไม่ผิดหล่อทำอะไรไม่ผิดสองข้างทางนั่นนะ
อืม ของหล่อทำอะไรไม่ผิด
ว่างจากงานหวานไทยก็ร้อย
อ๋อแม่
ใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง นุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย ด้วยแดดแดงแก้มแดงไม่แต่งแป้งเจ้าไม่เคยเหินเติมต่อดินสอ ทอง
จบอีกแล้วนะคะแม่ตอนนี้ได้หนึ่งพันไม่ใช่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะท่านใดจะมอบเพิ่มเติมนะคะแม่แจ้งได้เลยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องสองนะใช้ใช้เรื่องครับ ขอบคุณครับ
หรือท่านใดอยากปิดยอดนะคะแจ้งหนูได้เลยนะคะ
พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็แล้วแต่ นะนะให้รอบนึงให้อีก ของรัก ของของใครของใครก็ห่วง
น้องพัดนะคะน้องพัดไบเกอร์นะคะ
ของใคร ใครก็ต้องห่วงห่วงใยรักใครถนอมใครจะชิงของใครใครยอมถึงทนอดออมไม่ยอมขายให้ใคร ข้าววันเกิดได้เหรอผมวันเกิดนะนี่ไบเกอร์ไบเกอร์รัตลี
ไบเกอร์ลาดลีนะจ๊ะ
นะขับมอเตอร์ไซค์ตลอดขอบคุณนะครับผมวันเกิดล่วงหน้านะ ขอบคุณครับเจ้าค่ะผมเพื่อสุดท้ายนะจ๊ะอะไรนะครับ
น้องพัดน่ารักอ่ะ
เสียงเหรอครับเออ
แม่วันนี้ค่าติดรอแล้วแม่
จำได้ที่เป็นหลัก
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะตอนนี้นะคะได้ไปแก้รอแล้วนะจ๊ะ
หนาวเริ่มไม่ยืนเตือนใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม
เอาตะกร้าลง ตะกร้าลงไปก็เลยไม่มีที่วางถุงนั้นของแม่อังใช่ไหมถุงนี้ของแม่ถุงเดียว
ไม่ได้ ติดต่อ ตั้งแต่
ห่อหมกกับแบ่ง
จบม
ของห่อหมกหน้าไส้อะไร
มา คิดถึงไม่ดูรูปถ่าย
ค่ะเอาให้เขาถุงนึงไงมันแยกมาสามชุดไม่ใช่หรอก็แยกใส่ไป
สมัยขาสั้นของน้องเคยเรียนด้วยกัน
นั่นแหละเอาถุงใหญ่ให้พี่อังไปเลย
เพื่อนในชั้นก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถว อยู่ข้างกันมาตอนมสอ
เอาเอาเอาถุงใหญ่นั่นแหละให้เขาไปเลยของเราเดี๋ยวเรากินข้าวแล้ว
งอยากชวนใจ จะทำได้แค่แอบมอง
ไส้ปลาทั้งหมดใช่ไหม เอาถุงใหญ่ใส่ถุงให้เขา
กลัวเราจะอกและน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ
แล้วขาหมูให้แม่อังนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะแม่ค่าแก้รอนะคะแม่มีใครจะแจ้งหนูเพิ่มเติมไหมคะ ทำไมอยู่ๆหนาวอ๋อโดนมา นี่ไงลูกค้ารีวิวกิฟหนูอะเต็มหัวเลยกิฟ หมื่นสอง ของแม่อ่ะ แม่ละจาเติมให้นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะหมื่นสองนะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะมียอดอยู่หมื่นสองนะคะให้น้องเอาไปแก้รอนะคะ
ส่งโลเคชั่นมาให้กันจะไปการได้ ยังไม่มีใครมา ฉันจะไปหาแค่ รอ
นี่ไง
ส่งโลเคชั่นมาให้กันจะไปการได้
แม่แอ๋ว
ยังรอเธออยู่ตรงนั้น
ให้ลูกเอาตังค์ไปแก้รอตั้งหมื่นสองเนี่ย
ฉันอยากบอกว่า
ให้ลูกเอาตังค์ไปแก้รอตั้งหมื่นสอง
ฉันชอบ เธอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เอาไปแก้เราเหรอแม่โอ้โหขนาดนี้โรงเรียนใหม่เลยดีกว่าไม่แก้แล้ว
เอาใครถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับผมครับเดี๋ยวญาติถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะ
เซลฟี่กันนะคะ
เอฟ ซีใหม่ผมใหม่อ่ะดินะ
เอฟ ซี ใหม่คนนี้
ขอบคุณครับ นะอยากจะ เขาจะถ่ายรูปแล้ว เรียบเธอเพชรงาม หวานปานน้ำ เดือนห้า ที่หาดเพชร เกล็ดแก้วแววมา
เปลี่ยนเพื่อนมั่งเปลี่ยนเพื่อนมั่ง <laughs> เขามาด้วยกันเปลี่ยนกันมั่ง
ร่วงมา จากฟ้า หรือไร นะ แทนความคิดถึงว่าไงครับแทนความคิดถึงไง ของก๊อตไงไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยถ่ายรูปนะ
มีย่องไปถ่ายรูป อ่า เข้ากล้องเลยจ้า
มาถ่ายรูปกันหน่อยนะครับมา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 
ตัวเล็กตัวเล็กก็อยู่ข้างหลังพี่จะไม่เห็นนะลูก เซลฟี่จ้า
มามารวมตัวหน่อยนะจ๊ะ อ่ะหนึ่งสองสาม มันดังได้กว่านี้หนึ่งสองสาม แล้วก็อย่างนี้เพราะเราเพิ่งอายุสิบแปดกันเองเนาะ เพิ่งยี่สิบนิดนิด ที่ที่ครับหนึ่งสองสาม เลิศกับแบนปัน เห็นแล้วเห็นแล้วเขาถ่ายวิดีโอแล้ว นะต้องขอบคุณนะครับงาน Eastern Week สองพันยี่สิบสี่ นะของดีมาตะวันออกสองนะครับจัดทำโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด สระแก้วนะจ๊ะขอบคุณด้วยนะครับ
วันนี้คนส่งเยอะคงไม่ต้องไปนะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลงไปอีกชั้น
โอ้โหนะฮะสมกับเป็นแชมป์สองร้อยสมัยนะ
ที่จอดรถชั้นจีอ่ะลงไปอีกอ่ะเข้าไปแล้วเราขึ้นนั่งได้
ครับขอบคุณครับ
ผมก็ไปเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหนะฮะเสียงท่าน
ภูเก็ต ภูเก็ต
สุดยอดจริงๆเพราะมากนะฮะ ถึงว่านะครับมีแม่ยกแม่ใจเยอะขนาดนี้นะฮะ
ได้ขอบคุณค่ะ เหนื่อยไหมไปเที่ยวเนี่ย
อ่า ครับ
ครับ
สนุกใช่ไหม สนุกมากเลยอ่ะเนาะ
ผมเขาบอกตั้งแต่ห้างเปิดเลย
ดูตั้งแต่
ไม่ฮะตั้งแต่ปีห้า
ปีห้าเลยเหรอ
หายดีแล้วยังลูก
ที่แม่เราพกเสือกันมาเต็มเลย
หายดีแล้วยัง มันยังเดินกระยกกระแยก
ครับครับครับ ป้าจังขอบคุณครับ
แล้วเราไปลงที่ไหนอ่ะ
โบโบ
เอาเหรอดีแล้วลูกดีแล้ว
ขอบคุณครับครับผม
เอ่อเดี๋ยวก่อนที่จะให้คุณแบงค์ไปพักเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายรูปกับทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้วนะครับขอกราบเรียน
ได้ สวัสดีลูก ไปงานครูชลินไปทุกคืนเลยเหรอ
อ่า
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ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 
นั่งตรงนี้เลยเหรอ
ครับ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวจะมีถ่ายรูปย้อน
ผมไม่เลย
สรุปแล้วเชิญหนูไปงานปิดอ่ะ
กันไปหนึ่งช็อตแต่ตอนนี้ขอถ่ายข้างหน้า
ผมก็
งานปิด
ด้วย